เลย
นะครับ
มาจ้ะ สู่ผู้สู่คนมากินข้าวแลงนำกันจ้ะ มีผัดแตงด้วยจ้ะ ผัดแตงแล้วก็เขาเรียกอะไรเนี่ย
กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อจ้ะ กินกะเพราเนื้อ ผัดใส่หน่อไม้แล้วก็ใบยี่หร่า มีหมกหน่อไม้นำเด้อจ้ะ มีป้าก็เอามาฝาก กินหมกหน่อไม้ แต่อยากกินกับข้าวเหนียว ถ้ากินกับข้าวเหนียวคือสิแซ่บ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยนะ อร่อย ผัดแตง ฝีมือคุณสามีจ้ะ แซ่บคือเก่า เมนูเด็ดคือ ผัดกะเพราเนื้อใส่ใบยี่หร่า ข้าวเบิดหม้อหนึ่งยังบ่ฮู้โต ความแซ่บ อันนี้เป็นหมกหน่อไม้ ป้าเขามาฝาก ลองซิมเบิ่ง แซ่บ เป็นยังไง
ไม่ค่อยเค็มนะ ไม่ปรุงเค็ม
แซ่บแฮง
โอ้ เป็นร้อนๆ เนี่ยชอบเลยว่ะ
ผัดแตงคือแบบบ่ได้กินโดนโดนละ มื้อนี้มื้อแรกเลยนี่ ได้กินผัดแตงอ่ะ หลังจากบ่ได้กินโดนโดนเนาะ มันไม่ได้กินนานแล้วอ่ะ
โอ้โห นี่นะ อะไรก็ขายของที่นั่น
พี่ต้องไปทำบุญบ้างแล้วล่ะ มีเด็กเขาขอกิน อร่อยไหม
แบบนี้อยากกิน
อร่อยจนลืมเมีย อร่อย อร่อยจนลืมเมีย อร่อยมากทุกคน แบบ ข้าวหมดเป็นหม้อเลยเนี่ย ความอร่อย
โคตรมัน
ข้าวเบิดจานหนึ่งทุกคน ความแซ่บ จะสิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ